ถ้าไม่ใช้เนี่ยหน้าผากนี่จะขึ้นเส้นเยอะเลย
โอ้
จริง แล้วก็ร่องแก้มเนี่ยจะลึกนิดนึงตอนนี้ไม่รู้สึกมันดีขึ้น
อืม
เพื่อนๆถามบอกไปทำอะไรมาแล้วก็บอกว่าอ้าวก็ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็เห็นหน้ากันอยู่ทุกวัน
อ้าว
บอกดูหน้าตาขาวขึ้นนะ แต่ก่อนรู้สึกจะมีฝ้านิดๆก็
มีฝ้าด้วยเหรอ
มีนิดๆเสร็จแล้วก็ ลูกคนแนะนำบอกว่าอ้าวพี่ลองใช้นี้ดู
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองใช้ดูแล้วกันพอใช้แล้วดูก็โอเค แต่ตอนนี้กำลัง ใบหน้าเริ่มดี
ค่ะ
แต่นี้ ก้านตามแขนนี่กำลังจะใช้อยู่เนี่ย
อ๋อต้องเอามาทาแขนแล้วนะ
ต้องมาทาแขนด้วยเนี่ย มีความปรารถนาอยากได้แขนหายจากกล้าน
ค่ะ
ที่แรกก็ชอบตัวนี้ก่อน
อันนี้เขาใช้ก่อน
เพราะใช้ตัวนี้ก่อนเซรั่มนี่มาที่หลัง
ค่ะ
พอใช้ไปเสร็จปุ๊บ เซรั่มก็จะตามมามันก็โอเคนะมันไม่เหนอะเหมือนกับนี้ตัวนี้จะเหนอะนิดนึงเหนอะแต่ตัวนี้จะไม่ค่อยเหนอะแต่ใช้แล้วก็โอเค
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนเช้าโดยมากจะออกจากบ้านก็จะใช้เซรั่ม
อืม
ทุกวัน แต่ตัวนี้จะใช้ตอนนอน
อ๋อ
ร่องแก้มก็จะรู้สึกรู้สึกมันดีขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ตามร่องหน้าผากนี่ก็จะดี
หมายถึงริ้วรอยมันตื้นเหรอคะ
มันลึกมันตื้นขึ้น
ริ้วรอยเนาะ
เซรั่มไม่เหนียวนั่นนะแต่ตัวนี้จะนิดนึงแต่ว่าถ้าทาแล้วทิ้งระยะสักครู่หนึ่งนั่งตากพัดลมสักครู่หนึ่งก็โอเค
อืม
แค่นั้นเองในความรู้สึกนะ
ค่ะ
ไม่เคยใช้ แต่ได้ใช้แล้วมันดีก็อยากจะใช้ต่อ